ยังคงผจญอยู่กับเหล็กในผึ้งหลวงนับหมื่นนับพันในแต่ละรังเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะไปตามหารังผึ้งด้วยกัน ตามตัวกินเกสรดอกไม้ กินดอกไม้ตอมดอกไม้ บุกป่าฝ่าดง ลุยน้ำลุยโคลน เพื่อไปหาน้ำผึ้งทองคำเหลวแห่งผืนป่ากันนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะผมเจอผึ้งมากถึงแปดรังเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ บางต้นนี่ผึ้งสามรัง บางป่ามีผึ้งอยู่สองรังคู่กัน แต่บอกเลยว่าคลิปนี้ไฮไลท์อยู่ที่ช่วงท้ายครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงอันเป็นที่รักทุกผู้ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกวันนี้พาพี่น้องออกมาตามดูตัวผึ้งเพื่อตามหารังผึ้งกันเช่นเคยนะครับ ช่วงเช้าเริ่มต้นกันที่ดอกไมยราบ หรือว่าแถวบ้านผมเรียกว่าหญ้าขี้เกียจนะครับ เจอตัวแล้วก็ลุยป่าหารังผึ้งกันเลยนะครับ มากับอ้ายกบเช่นเคยนะ เดินหาอยู่ไม่นานก็เจอผึ้งรังแรกแล้วครับ แต่ลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าเป็นผึ้งอ่อน หรือผึ้งที่มาจับใหม่ครับ ยังไม่ทันได้สร้างรังเลยด้วยซ้ำนะครับ เราจึงออกเดินทางกันต่อครับ เพื่อไปตามหารังผึ้งรังต่อไป สายมากแล้วก็มาดูตัวผึ้งตอมดอกเล็บแมวนะครับ แถวบ้านผมเรียกดอกเล็บแมว ทางอื่นอาจจะเรียกว่าดอกเล็บเหยี่ยว ดอกเล็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตากแดดยืนดูอยู่นี่ครับ เห็นตัวไปเราก็ตามหากันเลยครับ รังนี้บินเข้าป่าใหญ่นะครับ เดินกันอยู่นานเลยทีเดียวนะครับ ป่าก็ทำให้เราหลงได้นะครับ เนี่ยสับสนครับ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปเรื่อยนะครับ เดินไปเดินมา มาเจอนี่ครับ นี่แมลงแสนงาม บ้านผมเอิ้นแมงทับทองเด้อพี่น้อง ที่อื่นอาจจะเรียกแมลงทับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าขนาดเนี่ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่ครับ สวยด้วยครับ บินไปแล้วครับ โอ้แปรอาดลาดเลย <laughs> เดินมาบโดนครับ มาเจอผึ้งแล้วครับ รังนี้ครับ ป่าเบลเลอร์พี่น้อง แต่ผึ้งเนี่ยโอ้โห รังโคตรใหญ่ครับ ใหญ่กว่าจานข้าวนิดนึง <laughs> หรือจะไม่เท่าจานข้าวเลยด้วยซ้ำนะครับ <laughs> โอ้โห ถึงกับหัวเราะแห้งๆครับ เจอแล้วก็ต้องจัดครับ ทำครบก็มานะครับ ก็กะว่าจะเอาควันลนมันก่อนเนาะ ถ้าเกิดควันไปโดนมันแล้วตัวตัวผึ้งบินออก แล้วมันเป็นผึ้งแก่ผึ้งล้างอะไรแบบนี้เราจะไม่ขึ้นไปนะครับ ก็เลยลนตั้งแต่ข้างล่างนะครับ อ้ายกบเป็นคนลนนะครับ ปูนะครับ โคตรครบ
ไม่ใช่ว่า
<laughs> ดูแล้วก็ปรากฏว่าเป็นผึ้งที่กำลังเต็มเลยครับ อ่อนๆงามๆเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้จะรังเล็กหน่อยก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ผมก็จัดการเลยครับกระดืบขึ้นนะครับ
เหยียบน้ำเหรอ
บอกเลยว่าเหนื่อยครับ ลำบากหำเจ้าของอีกนะครับ ถึงฮุกถึงถูขึ้นไปเนี่ยครับ ขึ้นมาถึงรังแล้ว ไม่รู้ว่าต้นอะไรเด้อพี่น้อง น่าจะเป็นต้นตูมกาหรือเปล่านะครับ ที่มันเป็นหน่วยกลมๆนะ ถึงรังเล็กแต่บอกเลยว่าแจ๋วครับรังนี้ครับ โอ้โห หัวน้ำนี่หมดธรรมดาครับ จะเรียกว่าเกินรังก็ได้นะครับ เป็นผึ้งที่ขยันไม่ธรรมดาเลยนะครับ รังเล็กๆแต่ว่าใส่น้ำเยอะมากครับ ปิดตาสวยเลยครับพี่น้อง จัดการครับ รังแรกที่เราเจอครับ ก็ถือว่างามนะครับ ตัดไปทั้งรังเลยนะครับ แล้วก็หัวน้ำนะครับ ก็ต้องขอเอาไปขายนะครับ รังอ่อนนะครับ แถวนี้มันขายได้มีราคานะครับ ก็ไม่ได้หาผึ้งเจอทุกรังหรอกพี่น้อง ไม่มีศูนย์พันนะครับ ผึ้ง ผึ้งมันทำรังไวนะครับ ยี่สิบกว่าวันมันก็ถอดตัวได้แล้วนะครับ ก็ขยายรังไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ นี่ครับ ดูก้อนหัวน้ำครับ รังนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ รังเล็กๆ แต่ว่าหัวน้ำนี่เกินรังนะครับ ใส่ถุงสะอาดนะครับ ค่อยๆตัด ไม่ให้ พยายามไม่ให้ตัวผึ้งเนี่ยปนลงไปในถุงนะครับ ถ้าปนลงไปก็ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกจะทำให้น้ำผึ้งเสียได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก้อนน้ำผึ้งโอ้โห สวยเลย ไม่ธรรมดาครับรังนี้ ไม่ บอกเลยครับว่าแจ่มครับ เล็กไปหน่อยเนาะ ก็มาดูผลงานรังแรกครับ นี่ครับ ก็เท่าสองฝ่ามือ <laughs> แต่ว่าน้ำสวยอยู่ครับ นี่ถ้าก้อนใหญ่กว่านี้ก็จะสุดยอดไปเลยนะครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ เดินป่าเกือบชั่วโมงครับ รังนี้นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ หลังจากได้รังนี้เราก็เดินทางกันต่อครับพี่น้องครับ ถนนดีๆไม่ไปหรอกครับ ขี่รถตัดป่าตัดอะไรมุ่นดงไปทั่วครับ <laughs> นี่ครับ เจอแบบนี้ก็มุดไปนะครับ อาชีพคนป่าเนาะ ก็ลุยป่านะครับ มาได้ไม่นานก็มาเจอต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มีผึ้งเกาะอยู่ถึงสามรังเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นรังที่ใหญ่นะครับ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก แต่ได้ยินเสียงบักกะแหล่งควายไหมครับ <laughs> ครับ เจ้าของผึ้ง อีกหนึ่งรังครับ สามรังครับ ควายก็เฝ้าอยู่สามตัว มีเจ้าของแล้วครับ เขาไม่ให้ครับ <laughs> นู่นครับ คอนเดียวครับ สองรังเลย เสียดายครับรังนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถามเจ้าของเขานะว่าขอแบ่งได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่างมันครับ เราก็มาตามหารังอื่นกันต่อนะครับ ก็ตามตัวมานะครับ รังนี้ก็เหมือนกันครับ เดินป่าอีกแล้วนะครับ มุนหานะครับ มุดไปมุดมาอ้ายกบเจอแล้วสั้นวะ ผมก็ตามมาดูนะครับ นี่ เห็นบอกพี่น้องห้อยตะสะอยู่นั่นนะครับอยู่ถึงต้นกระถินนะ โอ้โห มองขึ้นไปเนี่ยโอ้คิดว่าเป็นผึ้งใหม่กำลังเต็มแน่นอนนะครับทรงนี้นะครับมันได้ครับนู่นครับดีใจครับดีใจ เห็นรังนี้แล้วพวกผมก็กลับบ้านนะครับเพราะว่าไอ้กบไม่ได้เอาหน้ากากไปแกบอกว่าเป็นวันถัดไปดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ <laughs> ก็เตรียมตัวเดินทางครับออกไปเอาผึ้งรังนี้แหละมาถึงก็ทำครบกันเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นครบยัดไส้ของผมเองนะครับ <laughs> ควันแน่นอนครับพี่น้องเจอสิ่งนี้เข้าไปนะครับก็ มัดครบมัดอะไรเตรียมเข้าไปเอาผึ้งรังนี้นะครับช่วงเช้านะครับ นี่เตรียมตัวกันไปนะครับ ไปดูก่อนว่าผึ้งยังเหลือหรือเปล่านะครับ บางทีนี่ขอไปแล้วก็มีนะครับ เจอแล้วไม่จัดอาจจะหายได้โชคดีรังนี้ไม่หายครับ แหมยังอยู่เลยครับห้อยตะสะเลย <laughs> ดีใจครับผึ้งยังอยู่ก็ดีใจก็ดูครับนี่ครับ สวยครับย้อยงามๆเลย พยายามถ่ายให้พี่น้องได้เห็น ชัดๆนะครับผึ้งนะครับเนี่ยผึ้งงานก็ทำงานกันนะครับ เอาเกสรมาเติมเอาน้ำหวานมาเติมนะครับ จะเป็นคอนตั้งนะครับผึ้งรังนี้นะ ก็ถือว่าแจ่มนะครับ เจอแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิพร้อมแล้วก็จัดครับ ถางนงถางน้ำให้เรียบร้อยครับช่วงนี้ผึ้งไม่สูงนะครับเพราะว่า มันจะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ ผึ้งก็จะลงต่ำนะครับ ตอกทอยขึ้นไปเลยครับ โดนทอยก็เหมือนเดิมครับแตกยาบยาบ ช่วงนี้ผึ้งเริ่มแตกแล้วนะครับก็ต้องจุดควันมาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวลงมาตอดมันจะลำบากไปนะครับ รังนี้อยู่ไม่ไกลถนนเท่าไหร่เลยนะครับมีสิทธิ์หายได้เลยนะครับถ้าเกิดปล่อยไว้นานนะครับ เรียบร้อยผมก็ขึ้นนะครับ ย้ำอีกเช่นเคยครับหนุ่มบ้านโคกไม่ใช่พรานนะครับ <laughs> เป็นแค่คนชอบมาหาผึ้งแค่นั้นนะครับ นี่ครับขึ้นไปครับ ทางโค้งทางเคลียร์ทางน้ำ เข้าใกล้รังผึ้งแล้วครับ มาดูกันครับเอากล้องให้ดูมุมแรกก่อนเนาะอันนี้เป็นกล้องติด ติดหัว นี่ครับ มองดูแล้วเป็นผึ้งถอดครับพี่น้องครับคิดว่าจะเป็นผึ้งอ่อนนะรังนี้ ก็ ผิดคาดครับ <laughs> รังอื่นมันอ่อนหมดเลยแถวนี้ครับรังนี้เป็นผึ้งถอดครับโอ้โห นี่ครับอันนี้เป็นมุมใกล้นะเดี๋ยวดูมุมไกลอีกรอบหนึ่งครับ
น้ำก็บ่มี
รังก็ถือว่ากำลังกำลังสวยครับถ้าเกิดมันเต็มนะ แม้จะไม่ใหญ่แต่ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ เซ็งเล็กน้อยครับ <laughs> เป็นผึ้งถอด
อย่างน้อยน่าจะครึ่งรังแล้วครับถอด ดูถอดน้ำกันครับ โอ้ รอบสองรอบสามแล้วครับ
อ่า อ้ายกบก็บรรยาย อยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> น้ำก็แทบไม่มีครับ เหมือนมันจะเป็นผึ้งที่จะถอดตัวออกไปแล้วนะครับ มันก็เลยดูดกินก้อนหัวน้ำนะครับ นี่ครับ เซ็งครับ เจอแบบนี้ครับ ขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาละครับ พี่น้องครับ ก็ กะว่าจะเอาเฉพาะก้อนหัวน้ำนี่แหละครับ ผมคิดว่าจะไม่เอารังนะครับ รังแบบนี้มัน มันไม่มีราคานะครับ คือมันแก่นะครับ ขี้ผึ้งมันแก่แล้ว มันไม่อร่อยละ ไม่ใช่ผึ้งรอบแรกเนาะ เราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่เอารังมันไปนะครับ ก็จะตัดเอาเฉพาะก้อนหัวน้ำไปนะครับ รังนี้นะครับ เสียดายมันเริ่มถอดแล้วนะครับ ไม่งั้นนี่น้ำก็น่าจะไม่ขาดหนึ่งกิโลอยู่เหมือนกันนะครับ
ฮะ
อ้ายกบบอกว่าให้เอารังไปหมดเพื่อให้มันไปทำรังใหม่นะครับ แต่ผม
ว่าสิส่วนเอาแต่น้ำ
บอกว่า เอาแต่น้ำก็พอนะครับ เอาไปก็กินไม่อร่อยอยู่ดีครับ ขายก็ขายไม่ได้นะครับ
เมียนครับ
ปล่อยมันขยายพันธุ์ไปดีกว่านะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาทุกรังนะพี่น้องครับ อย่าง
เอาแต่น้ำเด้อพี่น้อง
อย่างที่บอกนะครับ ก็จะเน้นไปที่ก้อน น้ำผึ้งนะครับ ถ้าเกิดเจอรังแบบนี้ครับ
ฮะ
แต่ถ้าเป็นรังอ่อนเราจะต้องขอไปขายนะครับ
ฮอดอยู่
<laughs> ถ้าผมไม่เอาคนอื่นก็เอาอยู่ดีครับ รังแบบนี้คนอื่นเขาเอานะครับ ถ้าไม่ใช่ผมเนี่ยคนอื่นมาเจอเขาตัดไปหมดเลยนะครับ
บ่มีดอกน้ำหลังก็ได้
พี่น้องครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายคลิปมาลงแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับก้อนหัวน้ำก็เบาหวิวครับ เบาหวิว <laughs> เซ็งเติบอยู่ครับ อืม น่าจะเต็มกว่านี้เนาะ เสียดายครับรังนี้ครับ มาเจอช้าไปหน่อยเนาะ นี่ครับ ได้แต่น้ำออกมาครับ สีก็งามอยู่เด้อพี่น้อง เสียดายมันใส่ไม่เต็มเนาะ มันจะไปแล้ว <laughs> เดินทางกันต่อครับ ได้ผึ้งรังนี้ก็ออกตามตัวหาดูดอกไม้กันไปอีกนะครับ ช่วงนี้ก็เจอทิศทางผึ้งมาแล้วก็ลุยครับ เอามอไซค์ลุยเข้ามานะครับ ข้างคลองครับ นี่ครับ น้ำมาครับ น้ำมา เละไปหมดเลย ปานนั้นก็ขี่รถลงไปอยู่นะครับ นี่ครับ คนทั่วไปเขาไม่ลงมากันนะครับ แต่ผมมาครับ นี่ น้ำนี่ครึ่งคันมอไซค์ครับ ก็ยังมาครับพี่น้อง <laughs> ย้อนว่าขี้ค้านเดินนะครับ <laughs> ถึงจะเอารถมอไซค์เข้ามาได้ก็เข้ามาได้บทสุดครับพี่น้องสุดท้ายก็ต้องเดินอยู่ดีนะครับ หนทางมันลำบากหลายนะครับ กลับมาตามผึ้งอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ก็มันมาริมคลองนี่นะครับ ก็มากับไอ้กบ เดินหากันไปเลยนะครับ ลุยน้ำลุยป่าไปนะครับ นี่ครับ โอ้ มีห้อน้ำตกเด้อพี่น้อง มาเที่ยวเด้อ ใครอยากมาเที่ยวอ่ะ แถวบ้านผมอ่ะ พูดหน่อย น้ำหลาก เดินมาบ่โดนครับเฮากะมาพอผึ้งแล้วนะครับ
เฮ้ย
อยู่ในขุมนี้นะครับ
ข้างในเป็นโรคบินเข้าอีก
ไอ้กบบอกว่าแม่มันบินออกบินเข้าอยู่นี่
เมียกับเขียเนี่ย
ในขุมเคลียร์นี้นะครับ
อ๋อ
มองตาเปล่าในกล้องอาจจะบ่เห็นนะพี่น้อง ไอ้กบเข้าไปส่องครับพอดีหรือเปล่านะครับ ผมก็พยายามส่องอยู่ เห็นทรงแล้วก็คิดว่าเป็นผึ้งอ่อนนะครับรังนี้นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ บ่ บ่เรียบเสมอนะครับบ่ย้อยเป็นรังเหมือนรังแรกที่มันจะถอดนั่นนะครับทรงมันหนาๆ ก็เลยยังบ่เอาครับรังนี้ครับเนี่ยอยู่ในนี้แหละเห็นแวบๆนั่นนะครับ แต่ว่าป่านี้ครับมีผึ้งสองรังครับเดินมาตรงนี้เข้ามาตรงกลางครับมาพอรังใหญ่อยู่นี่ครับ โอ้โหคอนสวยๆเหลียวขึ้นไปนี่หัวน้ำทรงอุ้มๆเลยครับรังนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
อย่าแก่เด้อล่ะฮังเด้อ
นี่ครับ รังนี้ก็ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้แล้วนะครับ ก้อนหัวน้ำนี่โอ้โหสวดอูมออกมานะเป็นคอขี้กระปอมเลยพี่น้อง <laughs> เหมือนลักษณะของเอ่อคางกระปอมครับพี่น้อง มันตัวมันรีบๆไปแล้วพอไปถึงคางมันมันจะสวดออกนะครับ เรียกว่าหัวน้ำคางขี้กระปอมครับ นี่ครับ รังนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ในระดับของมันนั่นแหละนะครับอาจจะไม่ใหญ่ยักษ์เหมือนเดือนห้าอะไรแบบนี้แต่ก็ถือว่าบอดธรรมดาครับช่วงนี้นะครับ ถ้าเรียงตัวแบบนี้เป็นรังแล้วนะครับผึ้งนะครับไม่ใช่หนาๆกัดเป็นก้อนเหมือนรังแรกนะครับ นับผึ้งมาถ้าเกิดใครได้นับรังผึ้งเนี่ยรังนี้เป็นรังที่แปดแล้วนะครับในคลิปนี้นะ รังนี้ไม่ต้องใช้ทอยครับมันมีเคลียร์ไม้ เอ่อเคลียร์หนามขึ้นไปนี่นะครับผมก็ไต่เคลียร์ขึ้นไปเลยนะครับ ถอดรองเท้าตีนเปล่านะครับ เมยเติบครับถ้าไม่ใช้ทอย <laughs> มันได้ใช้กำลังหลายนะครับ นี่ครับ ค่อยๆปีนขึ้นไปครับไต่ขึ้นไป กกไม้ก็ มีแต่น้ำหรอกครับเหยียบไปตรงใดก็ถือน้ำ ขึ้นมาแป๊บเดียวแหงนหน้าขึ้นไปก็เจอผึ้งแล้วครับ เนี่ยครับเนี่ยหอยตะสะอยู่นั่นพี่น้อง
โอ้มีแต่น้ำ
ครับมีแต่น้ำครับ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับผึ้งรังนี้นะครับก็ทำการ รมควันมันก่อนครับพี่น้อง เคลียร์หลายๆแบบนี้โอ้โหโอกาสแตกมาตอดเขาก่อนนี่สูงนะครับ ประมาทบ่ได้ครับ ก็ควันใส่มันขึ้นไปเลยนะครับ นี่ใส่ควันเข้าไปแล้วครับ
โอ้ยเบิ่งหัวน้ำพี่น้อง
ขึ้นมาถึงรังแล้วครับมาดูหัวน้ำกันโอ้โห ผมบอกแล้วครับมันสวดคอขี้กระปอมครับ
คัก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 โอ้ยหังถอดกลางนิดนึงครับบ่เป็นหยัง โอ้ จัดไปฮะ มันเสียบอยู่แล้ว เบิ่งทางนี้ครับอุ้ย คักหลาย
ไอ้กบบอกว่ามันมีกิ่งไม้มาเสียบก้อนหัวน้ำซะด้วยมันเสียบอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เสียบ หัวน้ำก้อนนี้บอกเลยว่าสวยงามครับ เต็มแบบเป็นลิ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ธรรมดานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกเล็บแมวเล็บเหยี่ยวเนาะ แล้วก็อาจจะมีพุทราหรือว่าบักกะทันนะครับ มันกำลังบานในช่วงนี้นะครับ เป็น
บังบ่ครับ
ดอกไม้ป่านะ ผึ้งรังนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ บอกเลยครับ หัวน้ำเลี่ยมยุบๆเลยพี่น้องดูไปนะครับ อู้นะเป็นคอขี้กระปอมสวดจุ่มกุ้มอวบอุ้มออกมา โอ้โห บ่ธรรมดาอีหลีนะครับ <laughs> เสียดายมันถอดตรงกลางไปเล็กน้อยครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เราก็จะตัดเอาเฉพาะช่วงที่มันอ่อนๆนะครับ สำหรับรังผึ้งนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ โอ้โห
โอ้มีกี่ซ้อนบ่ล่ะ
เกสรนี่แทบไม่มีพี่น้อง ก้อนนี้สุดยอดเลย ใส่แต่น้ำล้วนๆเลยครับ ตัดเกสรออกก่อนครับ
กี่ซ้อนบ่นะ
ตามสเต็ปนะครับ เพื่อไม่ให้ปนกับ น้ำผึ้งนะครับ จะได้ไม่ขุ่นนะครับ เดี๋ยวมันไม่สวยนะ อันนี้ปาดออกมาเนี่ย โอ้โห ทั้งน้ำ ทั้งเกสรครับ
โอเค
<laughs> งามแท้ๆครับ
ทั้งบุญ เอาหางเขาก่อน
กะว่าจะเอาก้อนหัวน้ำนะครับ ไอ้กบบอกให้เอารังซะก่อนนะครับ นี่ครับ มันทำ มันทำก้อนหัวน้ำไม่เท่ากันครับพี่น้อง อีกฝั่งมันนูนออก
บุกินเราเจ็บท้องเหรอ
เล็ก อีกฝั่งมันนูนออกใหญ่อย่างเงี้ยครับ เราตัดฝั่งนู้นมีดก็มาโดนฝั่งนี้นะครับ มันก็เลยเฉือนออกไปพร้อมนะครับ สุดท้ายไอ้กบบอกว่าเอารังก่อนสั้นวะ <laughs> ผมก็เลยต้องตัดรังไปก่อนนะครับ ก็จะเอาเฉพาะตรงที่มันอ่อนๆครับพี่น้อง
ตัดสองตอนเด้อ
ตรงที่มันแก่ๆตรงกลางมันเริ่มถอดนั้น ก็จะบ่เอานะครับ ตัดตอนแรกไป อ่อนๆเลยครับ ชิ้นนี้นะครับ สวยงามครับ ก้อนหัวน้ำก็งามอีเลย ใส่ถุงให้เรียบร้อยครับ จะได้บ่เปื้อนเนาะ แล้วก็
แกไปก็
เลือกเอา
คือเก่าเนาะ
ตรงที่มันอ่อนๆนะครับ ตรงแก่ก็จะเหลือไว้แบบนี้นะครับ นี่ กล่องอีกตัวน็อกไปแล้วครับ
โอ้นอกไปแล้ว
อากาศร้อนนะครับ เหลือแค่นี้ก็อยู่นะครับ ผึ้งนะครับ ถ้าดอกไม้มันเยอะนะ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็จะถอดตัวไปทำรังที่อื่น ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็วันนี้ถือว่ามาในเชิงอนุรักษ์ <laughs> มาถึงช่วงนี้ผึ้งเหมือนเริ่มจะตอดเด้อพี่น้อง เริ่มปกปักปกปักนะครับ ก็ต้องใส่หมวกครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ตอดตาขึ้นมานี่ โอ้ มืออื่นมาบ่ได้ครับ ตาปิดอ่ะ <laughs> ในใจก็คิดหวาดเสียวเหมือนกันครับเพราะว่าหัวน้ำก้อนนี้ก็ถือว่าใหญ่ครับ เป็นฤดูนี้แต่ว่าก้อนขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับ แต่ก็ยังเทียบที่อื่นไม่ได้ครับที่อื่นเขาได้สิบโลก็มีเลยครับ
เก็บบ่ เต็มตรงนี้อะ
แต่ของผมยังไม่เจอครับ
ปาดไปแล้วแซะแล้วทางนี้
ค่อยๆแซะนะครับ อาจจะปาดเอาน้ำผึ้งได้ไม่เกลี้ยงนะครับ ก็ไม่เป็นหยังครับเพราะว่า ขอให้ได้ก้อนใหญ่ไปก่อนพี่น้อง
ตอนนี้เหมือนผึ้งจะตอดด้วยพี่น้อง
มันผึ้งจะตอดนี่ครับก็บีเอาเลยครับ ที่เหลืออยู่นั่นก็เอาไว้ให้ผึ้งกินครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับได้บ่เบิดก็ได้ หัวมันหลุดมือครับเอ้ยได้มาแล้วพี่น้อง
โอ้สุดยอดพี่น้อง
ถ้าถุงขาดลงไปนี่เฮ้ย
บอกเกี้ยงทางมันครับ กลัวหัวใหญ่หลุดมือ
เอาหัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับตัดแบบนี้นะครับเราไม่ได้ตัดลงถังเนาะ ก็รีบเอาถุงมาซ้อนครับ เพื่อความสะอาดครับนี่ไม่สัมผัสน้ำผึ้งครับพี่น้อง ใครสนใจน้ำผึ้งก็สั่งได้นะครับไปที่เพจหนุ่มบ้านโคกนะครับ บน Facebook เลยนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นไม่ใช่นะครับระวังนะครับถ้าใช้ไลน์หรืออะไรติดต่อแบบนี้ไม่ใช่หนุ่มบ้านโคกนะครับหนุ่มบ้านโคกจะต้องติดต่อผ่านเพจเท่านั้นนะครับลงมาครับสรุปผลงานครับนี่รังอ่อนขอไปขายครับแบบนี้นะครับ
อ๋อโอเคพี่น้องเจอกันข้างล่าง
อันนี้ก้อนหัวน้ำครับสีสวยครับน้ำเข้มๆครับ น่าจะดอกพุทราดอกบักเล็บแมวครับนี่ครับโชว์เน้นๆครับ โอ้ งามอีหลีครับ คางขี้กระปอมครับก้อนนี้ครับแจม ไปครับไปชั่งน้ำผึ้งกันนี่ครับ ได้มาสามก้อนเนาะ เสียดายก้อนนี้มันไม่สวยครับเดี๋ยวจะเอาไว้แถมไว้เลยนะครับไม่ขายนะครับก็จะขายก้อนสวยๆแบบนี้นะครับนี่ชั่งก้อนแรกดูก่อนรังเล็ก รังเล็กสเปคเลยนะครับนี่เจ็ดขีดครับ รังน้อยๆแต่ว่าก้อนหัวน้ำนี่ไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับ แน่นๆเลยครับอันนี้ออกเหลืองๆเนาะ ส่วนก้อนนี้มันเริ่มถอดไปแล้วครับถ้าใหญ่น่าจะไม่ขาดรูครับ เอาไปวางก็ได้เจ็ดขีดเท่ากันครับ <laughs> นี่ใหญ่กว่ากันหลายเติบด้วยพี่น้อง แต่ก็ยังได้เจ็ดขีดก็มันไม่ค่อยมีน้ำเนาะ มาดูไฮไลท์ของเราครับก้อนนี้ครับ หัวน้ำคางขี้กระปอมของเรานะครับอู้หนักครับ อุ๊บ สีเข้มๆงามๆเลยรังนี้นะครับ รังนี้ได้สี่โลหกครับ หัวน้ำคางขี้กระปอมของเรานะครับ สี่โลหกงามๆเลยครับใส่ทุกหลอดครับเต็มๆแน่นๆครับพี่น้อง อย่างไรก็ขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม